นัตถิโลเกละโหนามะ ขึ้นชื่อว่าที่ลับไม่มีในโลกมันจะลับได้ยังไง ปิดหูปิดตาเขา เขาไม่เขาเห็นแต่เราผู้ทำมันก็เปิดหูเปิดตาอยู่นี่ ทำในที่มืดเจ้าของก็รู้เจ้าของทำที่แจ้งเจ้าของก็รู้ ทำที่ไหนเจ้าของผู้ทำเป็นผู้รู้ด้วยกันแล้วมันจะมีที่ลับที่แจ้งที่ไหน การทำดีทำชั่ว ก็เป็นผลดีผลชั่วไป จากการกระทำเช่นเดียวกันหมดท่านจึงสอนไว้อย่างแม่นยำคือถูกต้องแม่นยำ ว่านัตถิโลเกละโหนามะ ที่ลับที่ ที่ลับไม่มีในโลก ไม่ว่าการทำดีทำชั่วเปิดเผยอยู่กับผู้ทำเอง ไม่ได้เปิดเผยอยู่กับดินฟ้าอากาศหูตาคนผู้อื่น แต่หูตาเจ้าของการกระทำของเจ้าของเปิดเผยให้เจ้าของรู้อยู่แล้ว การทำก็ทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าทำความดีก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำความชั่วก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเช่นเดียวกัน